ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไปต่อไปต่อไป
นอกจากการจุดพลุตามงานสำคัญต่างๆ และงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ก็ยังมีการจุดพลุอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงคุ้นเคยและคุ้นชินค่ะ นั่นก็คือการจุดพลุตามงานบวช งานศพ งานแต่งหรือว่างานวันเกิดนะคะ เรียกว่าคราใดมีงานครานั้นก็ต้องมีการจุดพลุค่ะ มาก็เลยเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ มาที่บ้านของคนทำพลุและรับจัดพลุตามงานต่างๆค่ะ มาที่นี่เพื่อตามหาคำตอบกันนะคะว่าทำไมงานบวชงานศพงานแต่งงานวันเกิดต้องมีการจุดพลุด้วย และจุดกันอย่างไร มีความหมายว่าอย่างไร และมีกระบวนการในการทำพลุกันอย่างไรด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงทองคะอย่างลุงทองนี่ทำพลุมากี่ปีแล้วคะ
24 ปีแล้ว
ที่บ้านลุงทองนี่ทำพลุทุกวันเลยไหมคะ
ทุกวันครับ
จะทำพลุมากพลุน้อยนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรคะลุง
ก็อยู่ที่คนสั่งด้วย เอามากเอาน้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้ามากเราก็ทำมากถ้าเอาน้อยเราก็ทำปานกลางพอมีขาย
วิธีทำพลุที่เมืองเพชรไม่ได้แตกต่างจากการทำพลุของพี่เอเลยล่ะค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นนะคะ นั่นคือที่นี่ผลิตพลุกันทุกวัน วันวันหนึ่งเฉพาะของลุงทองเจ้าเดียว ผลิตพลุได้วันละ 200 นัด เดือนเดือนหนึ่งที่นี่ก็ผลิตพลุได้ไม่ต่ำกว่า 6,000 นัดค่ะ และที่เมืองเพชรก็มีคนทำพลุไม่ต่ำกว่า 10 เจ้า คิดดูสิคะว่าเดือนเดือนหนึ่งที่นี่ผลิตพลุได้มากน้อยแค่ไหน เรียกว่าชาวบ้านบางคนมีรายได้หลักอยู่ที่การทำพลุเลยทีเดียวค่ะ พี่มาทำพลุแบบนี้กี่ปีแล้วคะ
10 วาแหละ
10 กว่าปี ไม่แล้วไม่กลัวพลุมันระเบิดเหรอคะพี่
กลัวเนี่ย <laughs> เห็นก็ระเบิดก็เสียวแล้ว
เสียวแล้วทำไมถึงเลือกมาทำอาชีพนี้ล่ะคะ
ว่ามันเคียงบ้านดีไม่ไกลบ้าน
มันไม่ไกลบ้านดี เหมือนกับพอทำอาชีพนี้แล้วได้อยู่กับบ้านไม่ต้องออกไปหางานทำต่างจังหวัดเงี้ยเหรอ
ใช่
อย่างคนทำพลุในจังหวัดเพชรบุรีเองเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีเงื่อนไขในการทำโรงงานทำพลุยังไงบ้างไหมคะ
ต้องมีเงื่อนไข
ยังไงคะ
การทำพลุเนี่ยต้องมีใบอนุญาต ให้ถูกต้อง
ใบอนุญาตเนี่ยจะต้องได้รับจากใครคะ
ใบอนุญาต นายอำเภอจนถึงผู้ว่า
ค่ะ
ผู้ว่าก็รู้
ค่ะ
ต้องขออนุญาตมีโพแทสเซียมโคเรตจาก ของกระทรวงกลาโหมอีก
ค่ะ
ของกรมอุตสาหกรรมนะ
แล้วพื้นที่ในการที่เราจะทำโรงงานพลุล่ะคะ ต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องตั้งอยู่ห่างไกลชุมชนหรือยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ต้องอยู่ห่างจากบ้านเรือนประชาชนอย่างน้อย500 เมตร
เคยเจออย่างในข่าวล่าสุดเลย
ครับผม
ก็ระเบิดกันไป
ใช่
ที่นี่ด้วยเพชรบุรีด้วย
ที่นี่เพชรบุรีด้วย
ค่ะ มันเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากไฟฟ้าช็อตบ้านเขาแคบไง
อืม
ในลักษณะที่เขาเกิดเนี่ยบ้านเขาแค่2 ห้องเอง
ค่ะ
มันอยู่ในชุมชนนะซึ่งตรงนี้ผมก็เคยเตือนเขาบ่อยฮะ
อืม
ว่ามีที่เก็บไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยก็รู้จักกันนะด้วยความเป็นห่วงครับ
แสดงว่าการเก็บพลุนี่ก็ควรจะเก็บให้ห่างจากชุมชนให้ห่างจาก
ใช่
ผู้คนบ้านเรือน
ครับ
ถึงจะเรียกว่าปลอดภัยถ้าเก็บไว้ในบ้านก็อันตราย
อย่าง อันตรายครับมันจะเกิดเมื่อไหร่เราไม่รู้เพราะเป็นรถวัตถุระเบิดฮะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วอย่างลุงทองเนี่ยทำพลุมา24 ปีอะค่ะส่วนใหญ่แล้วทำพลุไปจุดที่ไหนคะ
จุดทุกงานเลยผมจุดทั่วไป
จุดทั่วไป
ครับจุดทั่วไปทุกระดับงานมีงานศพงานแต่งก็มีงานวันเกิดก็มีงานบวชก็มี
อืม งานไหนคะที่ได้รับความนิยมสูงสุดมีพลุไปจุดแทบทุกครั้งเลยที่มีงาน
งานศพนิยมอันดับหนึ่ง
ค่ะ คุณลุงคะถ้าเกิดอยากที่จะไปดูว่าตามงานต่างๆของชาวบ้านเนี่ยเขาจุดพลุกันยังไงคุณลุง แนะนำได้ไหมคะว่าจะไปได้ที่ไหนดี
ได้เดี๋ยว ไปดูกันเลยเพราะเย็นนี้จุดที่งานศพ
ตามไปดู
อย่างเวลาเราไปตามงานศพ เราต้องทำอะไรบ้างคะจุดพลุอย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือเราต้องทำอะไรบ้างคะ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ค่ะ
พอเจ้าภาพจ้างไปจุดพลุเราก็คอยเวลาพอได้เวลาจุดแล้วก็จุด
ค่ะ อืม ลุงทองเล่าว่าการจุดพลุในงานศพนั้นขั้นตอนการจุดก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนแต่อย่างใดค่ะคือเมื่อพลุมาถึงวัดลุงทองจะรอเจ้าภาพในงานสั่งให้จุดพลุตามกำหนดการในงานพิธีค่ะจากนั้นความเสียวก็เริ่มขึ้นค่ะเพราะว่าลุงทองจะมีวิธีการจุดพลุโดยการใช้มือเปล่าถือไฟเดินเข้าไปจุดพลุใกล้ๆกันแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งคนทำพลุภูธรจะใช้วิธีการจุดพลุด้วยไฟและมือเปล่าแบบนี้ตามความคุ้นเคยและเคยชินค่ะ เรียกว่าในขณะที่เราได้เห็นและได้ยินเสียงพลุนั้นนะคะตอนนั้นคนจุดพลุก็กำลังตกอยู่ในสมรภูมิรบที่มีระเบิดตุ้มต้ามอยู่รายล้อมรอบตัวแบบนี้เลยทีเดียวค่ะ อย่างการจุดพลุตามงานศพเนี่ยค่ะลุงทองเราจุดเพื่อบอกอะไรคะ
เป็นอนุสัญญาณว่าได้เวลา นะก็ได้เวลา เชิญศพขึ้นตั้ง
ค่ะ
แล้วก็ เวลาเผาศพ บางคนก็ ได้ยินเสียงพลุแต่รู้ว่าเผาใครวันเนี้ยแต่ไม่ได้ไปงานก็อนุโมทนาไปด้วยว่านะนึกในใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปลงไปในใจว่าไปก่อนกันแล้วกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
อืมแสดงว่าเป็นการเตือนสติตัวเราเองด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เลยแหละ
ค่ะอืม
ครับ
ที่นี่นะคะทำให้เราได้เห็นนะคะว่านอกจากพลุที่ขึ้นไปเป็นดาวสุกสกาวบนท้องฟ้าแล้วนะคะพลุที่นี่ยังมีความหมายที่แตกต่างจากพลุเหล่านั้นด้วยค่ะเพราะว่าพลุที่นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นสัญญาณบอกหรือว่าเป็นนาฬิกาเตือนให้กับคนในชุมชนได้รับรู้รับทราบนะคะว่าเมื่อคราใดที่มีการจุดพลุนะคะนั่นก็หมายถึงการบ่งบอกถึงการบุญหรือว่าพิธีกรรมสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนค่ะในขณะเดียวกันนะคะก็มีความหมายแฝงด้วยค่ะว่าคนก็ไม่แตกต่างจากพลุนะคะมีเกิดมีแตกมีดับเป็นของธรรมดาค่ะ
จากข้อมูลเชิงสถิตินะครับบอกไว้ว่าแต่ละปีนั้นไทยนำเข้าวัตถุดิบเพื่อมาผลิตพลุและดอกไม้ไฟนั้นปีปีหนึ่งมากถึงกว่า100 ล้านบาทเลยนะครับแต่ว่าการที่เราจะได้เห็นพลุและดอกไม้ไฟบนฟากฟ้านั้นก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นกันเฉพาะงานพระราชพิธีแล้วก็งานเฉลิมฉลองใหญ่ๆเท่านั้นเองเพราะว่าพลุนั้นถูกระบุว่าเป็นวัตถุอันตรายนะครับจะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายควบคุมทั้งการผลิตการจำหน่ายและการจุดนะครับเพราะว่าสามารถสร้างความเสียหายเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่นได้แต่ว่าการจะส่งเสริมให้พลุไทยนั้นสามารถมีอายุต่อไปได้นะครับก็คงจะต้องดูกันที่ว่าพลุนั้นสามารถ ผลิตขึ้นโดยพื้นฐานของมาตรฐานและความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ
ถ้าจะทำสถิติอาหารจานโปรดของทุกคน คงจะหนีไม่พ้นอาหารจานไข่ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ว่าขอไข่มันแตกออกมาเป็นรูปเสีย
ถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่ครับ
ติดตามเรื่องราวชีวิตของไก่ และความรู้เรื่องใหญ่ๆ ในไข่ใบเล็กๆ ในกบนอกกะลาตอนไก่ไข่ไข่ไก่ วันศุกร์ที่ 21 และ 28 กรกฎาคมนี้ 2 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ข่าวด่วนจากกองบัญชาการกบนอกกะลาเสาร์ที่ 15 และอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคมนี้ กบนอกกะลานัดหยุดงานชุมนุมใหญ่ที่อาคารเฉลิมพระบารมี ซอยศูนย์วิจัย
ในงานนี้นะครับก็จะได้เจอทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอย่างเป็นกันเองนะครับ
VCD กบนอกกะลาไม่มีขายตามแผงเทปทั่วไป หนังสือกว่าจะเป็นกบพิมพ์ซ้ำเพื่อแฟนรายการเท่านั้น เสื้อยืดกบสุดเท่ช้าหมดทำน้อย งานนี้งานเดียวพลาดแล้วจะเสียใจ